อ๋ออันนี้โดด
วิดีโอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เขียนมาถ่ายรูปแล้ว มาแล้ว มากินมาถ่ายรูป เอาหอมมาถ่ายพ่อยมาพ่อมาถ่าย มาเรื่อยๆ
ถ่ายอยู่ไปไหนมา เดี๋ยวตะกี้ปากกันไปไหนมา เรียกเขาไหม เดี๋ยวลองใช้หัวหน่อยมันเอายากกันเนาะ
เอาว่าเอาอย่างไรไอ้ที่ตักไข่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ตักไข่
ช่องไหน
เอากินกินกิน
ช่องเจ้าของนี่ล่ะ
ช่องเจ้าของอีก
ช่องไหนกันนะ
มา
เอารถไปถ่ายรูปป่ะ
ไอ้เขาหามบินตัว
เขาหาบินเลยหาบิน
สวยแล้วแหละ ทำไมไม่สาละคนสวยก็ยังจะเข้ากล้อง
ได้ทำแป้งถ่าย
ถ่ายแล้ว แล้วเมย์ก็มานั่งตรงนี้
กัปตันไม่ยืนคู่ตอมเหรอ ยืนดูกล้องยืนดูกล้องตัน ตัน
เดี๋ยวถ่ายกล้องไว้
ได้กินของไป
เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดู มันเป็นยังไง
ไปน้ำลูกไป ได้กับลูกเจ้า เจ้าพี่บอลมาหลังเจ้าบ่มีบ่ได้นี่นี่หมูทอด
ก็เอาใบนี่แล้ว บอมีใบหาลอยเนาะ
เป็นไรรู้
ปูขั้นจะไปการบ้านปูแกง
โอ้ เดี๋ยวปู่สอนเดี๋ยวปู่สอนเร็ว นั่งร้องไห้ เฮ้ยไห้อย่างกันน่ะ เอาปู่อุ้มปู่อุ้มแล้วปู่อุ้มแล้ว
แล้วคุมแล้วหอมแล้วขั้นหลายดีแรงเทียบ ขั้นเดียวหลายเจ็บผู้โบราณ
ร้าน มาทำผลน้ำข้นด้วยเนี่ย
เราไม่รู้เลยเราจะไปกล้องไหนเราไม่รู้เลย
น่าจะน้อย
ไม่ต้องแต่งเองนะ
จะหลับจะนั่งอยู่วัด
ไหนเห็นมาตก
ได้ทุนได้ทุนทางลงมาจะเพียงเสีย
แม่มาแม่
เมียวเขามาเลยเขามาทางนี้
หายไปเรื่อยๆเลย
มาเลยมาเลยรองเท้าไม่ต้องถอดมาเลยมา นายมาทางนี้เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้ด้วยทางปลูกแป๊ะด้วย
นี่มาทางปลูกแป๊ะเนี่ยมันวาง
น้องๆทุกท่านนะครับที่ได้ มีจิตศรัทธาเป็นกุศลอย่างมาก
สวัสดีครับ
เดินทางมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ชุดที่สี่นะครับคุณณรงค์ ได้ นะฮะก็ขอบคุณทางคุณครูนะที่ ได้ ทักท้วงนิดนึงนะครับคุณดอกรักคุณสมนึกของลำนะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับคุณ ปั้งคุณกาญจนา จ้าง
บ้านขี่หมูขี่ม้าบ้านผู้ใหญ่
ได้จากมาแบบ
ตัวเล็กอ่ะ เออ ไปก่อนเด้อไปเดียว ไปยืนอย่างอยู่หันมาเจ๊มา เหลืออยู่เด้อเงินได้พอได้มีเงินมา
ตอนอย่างนี้น้อยต่อไป
เก็บไม่ใช่ เก็บให้เขา
ให้เท่าไหร่
เดี๋ยวให้พี่น้องให้คนใหญ่มานี่ให้ตะเกียบมาถึง
เขาให้ไปแห่บุญเด้บ้านผู้ใหญ่เด้รู้เลยติดตั้งมันต้องถึงรถไปเด้เป็นไกลเด้
เขาให้ไปแห่บ้านไกลแท้
เขาแห่ตรงเนี้ยตรง
ให้ครอบครัว ของทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมอนุโมทนามา มีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าท่านจะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมีสุขภาพใจ กายแข็งแรงนะครับและมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ท่านต่อไปนะครับไร่ไทย ไร่ อภิชัยนะครับ2019ร่วมอนุโมทนามา1,000 บาทนะครับ คุณแม่บัวขาว ร่วมอนุโมทนาสมทบมา100 บาทนะครับ
เอ้า มา กัน กินพี่ยังบอกว่าไง
คุณ
น่าปวดโอ้เอ้ย
ตาเมียจะไปซื้ออย่างเนาะ
มันบ่หอนที่ไหน
โอ้ยนี่คือของใหญ่
ก่อนเด้อก่อนเด้อมาจะหมด100 เมตร100 เมตรไกลเดินมาจ้างมาแล้วไปก่อนแน่ คุ้มค่าจ้าง
เริ่มต้น
มาคุ้มค่าจ้างว่าซั่นว่า
เขาจ้างผมนี่มาแล้ว มาจ้างเป็นหมื่นหมดแล้วไอ้พวกค้าเขาเนี่ย
นี่ของคนนี่ มี3,000เดี๋ยวนี่ ยังไม่ใช่ไหมคะเดี๋ยวมันเด้อ
อันนี้กำนันนี่แหละ
อันนี้สระน้ำของอาซัน นี่อันนี้สระน้ำของอาซัน
ซันไหน
สระน้ำของอาซัน
รถแอล
พี่โส โสก็เดินมาเลยแล้ว พี่โสเสื้อไม่เหลือ
ครั้งเดียวที่มองหน้าจะพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าขี่ควายสยายเพื่อมองมือมาทักทายอายสบตาควายจะพาและน้องนั่งห่างไกล อยากจะรู้ชมตัวบ้านอยู่แห่งใดฟ้าดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใคร จะคอยกีดกัน โอเคตารับรักสักที เหนื่อยเพียงใดขวัญใจไม่ได้เมื่อนี้ความที่ซื่อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา
เอาอย่าไปนั่นเลย เอ็มหันนี่ มือเนี่ย ขยับให้รถไปหน่อยนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางให้รถไปหน่อยนะคะ
ยิ้มหน่อยเร็ว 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 ยิ้มหน่อยครับ เดี๋ยวช้าๆ ช้าๆ ลูก
ไม่ได้วิ่งนะลูก เดิน เดินลูก เดินรอผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
รำ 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 มาสิ มารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามเชิญ คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดง น้องแสงเขาใส่เสื้อลาย สาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ แถวบ้านคนดี รับชื่อที่กับหนุ่มเมืองเพียว วิหารแดงใจเดียว ต้องมาอยู่เสียว เพราะคอยคู่รำ
น้องเดินมาคนโขก บางบอกไม่ใจดำ ที่คอยลืมคำ รักแต่ช้ำหัวใจ บางคนชักสดสอบหา พี่จ้ามารำไกลๆ บางคนใจมาที่ไว้ละมารำหน่อยสิ
รำ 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 มาสิ มารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามชื่อ คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เชิญ เชิญ
เบรก เบรก เบรกด้วย
เรียมเคยรำหรือมาทำใจน้อย เรียมอุตส่าห์มาคอยนับรอยตั้งหลายนาที คนอื่นแล้วก็มาหัวค่ำ คู่รำแล้วก็พี่ไม่มีสาวใดวางแฟน ก็รำขอแค่ละแกเกอหน่อยสิ แฟนเคยมี เดี๋ยวนี้ไปมีแฟนใหม่ เราเลยขาดคู่ใจ สาวใดไม่ยอมผูกพัน ครับ เหมือนหมอรำพากันนวล เมฆดำลอยประท้วงฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกคนแลเขี้ยวตะกา ควายทุยเสร็จจากงานเล็บยาวตามคณา รูปแก่พอ ให้โทตื่นเช้ารีบออกมาเร่งรถไถขึ้นนารีบนำฟ้า เฝ้าน้ำฝน อีสานบ้านของเฮาอานเก่าแต่นั้น เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นอละโอ้นอละโอ้นอละโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนสิก็รองอบกล่อมรำเนาผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยทุ่งน้อย หัวทาง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ รับวันทุกสายเบาสาร เสียงแค่บอกเสียงตัวตึงอารมณ์ เสียงแค่บอกเสียงซออีละอละอีละอมาเด้อมาช่วยกัน อีสานน้อง บ้านของ เฮา
ก้าวยาวๆครับก้าวยาวๆทีแรกว่าจะพักอยู่ที่ก่อน แต่ดูเวลา ฉะนั้นก็ ค่อนข้างจะมาร่วม สองสามรอบให้จบเลย เดี๋ยวไป5 รอบ ประมาณนี้ละ ขอบคุณคุณพ่อเอี่ยม คุณแม่กุหลาบ พร้อมด้วยญาติ น้อง ชาว ไทย ที่ได้ กัน ค่อนข้างหนาตา มาหลายตาเลยนะครับ ถือว่าท่านได้มีบารมี มีบุญ เป็นสวัสดิ์ในการ
ร้อนกับฉัน เดินมองจากที่เดินมา ดูท่าทางฉลาดอกใจต้องตาสาวไทยเสียดา นาลามาลาลีเดละเฮยโอดลาละเฮยโอดลา
ขอบคุณครับมาทั้งชุดใหญ่เลย พี่น้องครับ ครับ ที่บูชาพระไตรไป เข้าร่วมขบวนเลยนะครับ จะได้ครบองค์ประกอบสมบูรณ์ คงจะใช้ทำไม
ไปฟ้อนกับเขาทำไม
ไม่ได้ ไปไม่ได้หรอก
เอาขอภาพสวยๆ ตอนนี้หน่อยค่ะ ใครถือพวงกฐิน ต้นกฐินอยู่ชูสูงๆ ให้เห็นหน่อยนะคะ
มา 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 เราเช็คด้วยกัน มา เอ้ยเนาะ ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเหงื่อ
ที่แม่เนื้อหอมพร้อมไม่หลอกคุณลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกเถิงใส่ฟองน้ำกันให้อยู่ เอาผิดกับยายของฉันและที่บ้านเธอ แค่ใส่เสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ
เป็นไงแม่เหนื่อยไหม เอาน้ำปะ เอาน้ำปะ
ขอเรียนเลยอีกรอบนึง อีกรอบนึงไม่ไหวว่ะ
จริงๆวันนี้เรามาบุญสะใจ มาแต่ไกล มาแห่ก็ไกล สามรอบสุดท้ายที่กอบเหตุ เกือบจะเป็นกิโล รอบหนึ่งก็ประมาณ300 เมตร 339 3 รอบ
ก่อน เฉพาะปัจจัยกับ กฐินบริวารต่างๆนะครับนำไป ประดิษฐานข้างบนเลยครับไปข้างบนเลยครับ ตอนนี้เก็บตกอยู่นะครับ มีพี่น้องคณะสัตยา
ปู่ย่าตายายนะครับ ถ้าปู่ย่าตายายเรานั่งล่างไม่ได้ก็ นั่งทางข้างครับมีเก้าอี้นั่งนะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่พอก็ ที่นั่งไม่พอก็เอาเก้าอี้ขึ้นมานะครับ พุทโธ สัพพัญญูตยาโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆมาคุคา ภาลาโต จา อินเจ ตังรัตนันตยัง เอ ตาสา อนุภาเว นะ สัพพะโส ขาอุปันตวา อันตรายา จะ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
เอาทุกอันเลยครับ
ยิบ ถือพารอ
ช่วยกันอุ้มผ้าไตรขึ้นนะครับ
แล้วเขาจะพา ไป
เพื่อเคารพทิศทั้งสี่นะครับ
เอาผ่าเยอะครับผ่านออก
เอาลุกยืนขึ้นทุกคนเลยนะครับ
อย่างโยมไหนมีผ้าไตรอยากจะผ้าไตรยกมือขึ้นเลยจ้ะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก่อนนะครับเพื่อบูชาทิศทั้งสี่นะครับเคารพทิศทั้งสี่นะครับให้พี่น้องของเรานะครับที่มีค่าพระเจ้าเหล่าเทพยดา ที่สิงสถิตอยู่ในทิศบุรพามีชื่อว่าท้าวจตุรถผู้เป็นใหญ่ ปกครองบนธรรมเป็นบริวารขอเชิญเสด็จลงมาเป็นสกีปกครองบนธรรมเป็นบริวารขอเชิญเสด็จลงมาเป็นสกีพยานให้หมู่ข้าพเจ้ามี ผู้เป็นใหญ่ปกครองเราพญานาคเป็นบริวารขอเชิญเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานให้หมู่ข้าพเจ้ามีคุณพ่อเอี่ยมแม่กุลาเสนะครับ เอานั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ
นั่งเก้าอี้เลย
เมื่อพร้อมกันแล้วก็ตั้งอกตั้งใจนะครับถวายผ้าพระกฐินพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ หิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งเครื่องสังฆทานกับจตุปัจจัยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุส งฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งเครื่องสังฆทาน
ผู้ช่วยสองผู้ช่วย อนุโมทนา
ครับ เป็นไงได้คิด
ได้ถวาย โยมใส่ถือผ้าเอาไว้ สาธุสาธุ
ลำบากมาปีนึง ครับ เพราะว่า ไอ้ต้นยางก็สมบูรณ์นะ ที่ว่างตรงนี้ ครับผม
ฮะ
รั่ว
รั่วเหรอ มีเมียนึงแหละรั่วนะ
อนุโมทนา ถวายบาตรเต็มบาตรด้วย เต็มบาตรเลย อนุโมทนา อยากจะโยมมาไม่ถึงเนี่ยให้เงินจริงเราพาใจนะครับตรงที่เต็นท์โรงครัวนะครับ ทางแม่ครัวได้ทำอาหารนะครับไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับการต้อนรับนะครับขาดตกบกพร่อง อย่างไรนะครับก็ ขออภัยทุกท่านนะครับที่ บางครั้งนะครับการต้อนรับอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยทุกท่านนะครับ รวมทั้งนะครับชาวบ้าน นะครับมัตตโกเองนะครับ แล้วก็ทางผู้นำทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้รับประทานอาหารร่วมกันนะครับที่เต็นท์โรงครัวนะครับข้างหลัง ศาลา แห่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พอท่านเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ท่าน ได้เดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพนะครับก็ขออนุโมทนา บุญกับทุกท่านนะครับ และพระสงฆ์เรา ฉันประทานเพลจัดเพลนะ จัดเพลถวายเพลพระด้วยนะ มา เดี๋ยว ไม่ยากไม่เอา ไม่ยากหมูด้วย ไม่หนาด้วย ญาติโยมมารับวัตถุมงคลเป็นเหรียญหลวงปู่หนอม แล้ว จะเป็น
นั่งบ่ได้ดิ ไหวเด้อลูก
เอาไปเลย
เดี๋ยวจอดไปล้างปูบิด
ขอโทษ
ปูบิดเต็ม